สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง หนึ่ง นาทีรีวิวเฟอร์เราจะมาเจาะลึกเรื่องเฟอร์นิเจอร์ภายใน หนึ่ง นาทีกันนะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่ special มาก ๆ เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายที่ร้าน เรามาถ่ายที่บ้านลูกค้าค่ะ อันนี้คือลูกค้ามาซื้อสินค้าจากจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะ อันนี้คือหมู่บ้านเดวาสิริธรนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้เนาะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าของการจัดแต่งบ้านลูกค้าท่านนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่คือบ้านเป็นลักษณะโทนสีอ่อน ไม่ว่าจะเป็นผนังบ้านเพดานหรือว่าแม้กระทั่งพื้นนะคะ อันนี้คือเป็นงานสีอ่อนทั้งหมด โดยลูกค้าเลือกเป็นการใช้เฟอร์สีเข้ม ก็คือเป็นงาน Brownie Oak แบบนี้เพื่อให้ตัดกันมากขึ้น แล้วก็ตัวนี้นะคะตัว Brownie Oak เนี่ยกว้าง สาม เมตร สูง สองเมตรห้าสิบ บอกเลยว่าอันนี้คือไซส์มาตรฐานตามหมู่บ้านทั่วไปมากๆ ส่วนใหญ่ก็จะเหลือพื้นที่ประมาณนี้ เรียกได้ว่างานเหมือนงาน built-in เลยในราคาเพียงแค่ สองหมื่น นิดๆเท่านั้น ตัวนี้นะคะนอกจากความสวยงามความยิ่งใหญ่แล้วเนี่ยในเรื่องของผิวงานตัวนี้คือเป็นผิวเมลามีนพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครกังวลในเรื่องของความแข็งแรงของผิวงาน particle ตัวนี้คือสามารถวางน้ำได้นะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายด้วย ตัวผนังตัวนี้เราก็เคลือบเงามาให้อย่างดีนะคะ ผิวเมลามีนเช่นเดียวกัน มาดูกันที่ฟังก์ชันตัวนี้ดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยที่ลูกค้าเห็นตะการตาตรงนี้นั่นก็คือ อันนี้ลูกค้าติดทีวีขนาด หกสิบห้า นิ้วนะคะ สามารถวางได้สบายๆแบบนี้เลยติดแขวนได้เลย แล้วก็ด้านล่างจะเห็นได้ว่าสามารถเหลือพื้นที่ที่จะวางของอื่นๆได้อีก ไม่ว่าจะเป็น soundbar ลำโพงมีปลั๊กเสร็จให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานหรือว่าวางรีโมทจุดอื่นๆ ก็สามารถทำได้ นอกจากนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของตู้ดาวไลท์แบบนี้ซ้ายขวาให้ เป็นการกดกระเด้งเปิดออกมาใช้งานง่ายมากๆเลย ชั้นกระจกข้างในก็คือสามารถปรับระดับได้ทั้งหมดนะคะ เหมือนกันทั้งสองฝั่ง และด้านล่างสุดค่ะ ก็คือเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นสองลิ้นชัก งานบานเปิดนะคะ หรือแม้กระทั่งวางที่วางของอื่นๆเพิ่มเติมอันนี้เราก็มีให้ครบพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของบานนี่เขาเป็นบาน soft close ปิดเงียบสนิทแบบนี้เลยถนอมหน้าบานด้วยนะคะสำหรับสินค้าตัวนี้นะขย้ำขนาดกันอีกทีนึงเนาะตัวนี้กว้าง สาม เมตร สูง สองเมตรห้าสิบนะคะ ลูกค้าท่านนี้เนี่ยเลือกวางแบบว่าไม่ฟิตพอดีที่ เพราะว่าเอาไว้สำหรับการใช้งานในอนาคตอย่างตัวนี้เนี่ยไม่ได้วางชิดผนังเลยนะ สามารถตั้งได้เองไม่ต้องยึดติดกับผนังใด ๆ เลย แล้วก็พอจะเหลือ area แบบนี้นะคะ เอาไว้ใช้งานเพิ่มเติมได้ ตัวนี้ขนาด สาม เมตรนะคะ สูง สองเมตรห้าสิบ นะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท มี สอง สีด้วย อันนี้เป็นสีโอ๊กสีใหม่ของเรานะคะ สนใจสินค้ามาได้เลยค่ะ ร้าน Klong9เฟอร์นิเจอร์ค่ะ